อ่าต่อเด้อพี่น้องเด้อต่อ อ่าโอ้ยมื้อนี้กะ เขาให้แต่งตัวอัน กึ่งบกกึ่งน้ำหั่นแหละกึ่งบกกึ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อเออ กึ่งบกกึ่งน้ำกะบัดนี้ก็เลิกงานแล้วเด้บัดนี้ก็ ที่จะเหลือ อ๋ออ๋อต้องวางมาดผู้ชายหน่อยหนึ่งอ๋อมันลืมแล้วนะเออ วันนี้อ่าผู้บ่าวเฮ็ดงานเสร็จแล้วนะอืมเฮ็ดงานเสร็จแล้วก็ แวะมาทักทายแวะมาทักทายกับอ่า เอฟ ส่ง เอฟ ซี อ่า อ่าวันนี้พอไปวัดได้ไหมอ่ะอ่ะ เออ เออบ่เอาล็อกวัดอ่ะบ่เอา อ่าพอ เป็นตะเบิ่งบ่เออผู้สาว เออเขาสิว่าถามแม่ใหญ่พอเฒ่าก็บ่มีผู้ใดมาเบิ่งเด้อ มีแต่รุ่นผู้สาวๆน่ะมาเบิ่งเออ เอออย่างนี้นะเอ่อผู้ผู้บ่าวเนี่ยเออ เมื่อวานนี้ผู้สาวเฮ็ดงานไปแล้วเออเมื่อนี้ผู้บ่าวออกมาทำงานเนี่ย เออวางมาดนะอืมบอกตรงวางมาดนะ เขาให้เฮ็ดมาด เออมอโลมาตาอะไรก็ไม่รู้หรอก วางมาดหน่อยหนึ่งเออ อ่าแม่น้องแจ็คก็เปิดนมแล้วก็เออระเหยเลยลมเบิดคืนอะเมื่อเมื่อคืนเนี่ยเออ อันนี้มันเป็นมาดของพ่อน้องแจ็คนะเออ พ่อน้องแจ็คนะเนี่ยเออมาด แม่น้องแจ็คก็ฟาดเอากระดอกกระเดี่ยเลยเมื่อคืนเนี่ยเออ จักขาอ่อนหือขาบ่อ่อนน่ะ โอ้แม่น้องแจ็คจัดการเรียบร้อยแล้วเออ แม่น้องแจ็คถนัดถลกขาน่ะเออ ถลกขาเนี่ยขั้นบ่เบรกไว้เนี่ยคูแล้ว ขอบกางเกงในข้างบนเนี่ยเออ ต้องเบรกไว้ตลอดเวลานะ คันได้สวงวะเต้นฟาดฟาดฟาดแล้วเผลอหอแฮนฮอดกางเกงในกูแหละแม่น้องแจ็คอะ เออปานนั่นแหละ ก็ยังว่า เอฟ ซี ขอมาขอเบิ่งขาอ่อนพอนะ เออขอเบิ่งขาอ่อนแม่น้องแจ็คอะ เงืดหลาย เออ รอมันรอจักปีก็บ่รู้เด้อเนี่ย เออเขาให้วางมาดนะเว้าออกหวานก็บ่ได้เด้อเว้ามวนก็เว้า สิเป็นเออระเหยเลยลมผู้หญิงก็บ่ได้นะอืม ต้องวางมาดเว้าคือผู้ชายนะหัดเอานะนะเออ หัดเอาล่ะเออ จะเอาหมากฝรั่งมาเคี่ยวจักห้าเม็ดพุ่นอ่ะมันจะต้องเว้า เสียงมันจะจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยอืม ผู้จัดการบอกว่ามันมีลูกอมอืม มันมีลูกอมแล้วอมไปแล้วมันจะเว้าเสียงเพี้ยนเออเขาส่งมาไม่ได้อ่ะเออมันไม่ผ่าน อ่ามันไม่ผ่านอ่าไปรษณีย์น่ะเขาโยนทิ้งน่ะเขาส่งมาน่ะ อมเม็ดเดียวเนี่ยรู้เลยเสียงมันเปลี่ยนเลยอ่ะเอออย่างเงี้ยอืม มันทำให้ลูกคอแล้วเว้าขยายออก เออ สมัยเนี้ยเขาไม่ต้องผ่าเนียงแล้วเว้าผู้ชายน่ะ เขาอมเอา <laughs> บ่เป็นอมอันนั้นเด้อพี่น้อง หมายความหมายมันเป็นลูกอม อมไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเสียงมันจะแตกคู่เบานะเขาบอกอมแล้วเสียงมันจะแตกอืมแตกเป็นผู้ชายเว้าน่ะนะเออ ฮัลโหลเออ เขาบอกอยู่นะ พูดนะเว้าเว้าอยู่ อ่ามื้อนี้ไม่มีอะไรมากพูดนะโอ้ พูดนะ บ่ว่าแล้ว <coughs> โอ้ยสิตายแล้วเด้เนี่ยอืม อ่า กำลังทำคะแนนพี่น้องเออกดไลค์กดแชร์ซุมื้อแล้วนะ เออขอบคุณหลายๆก็ ฮอดเวลาก็เดี๋ยวก็จะมีค่าขนมขนมน่ะเออ ผู้ใดเฒ่าแล้วอยากกินขนมมันก็ถึงเวลาแล้วมันก็เดี๋ยว จะซื้อลูกอมให้คนละก้อนละก้อนเออที่ค่ากดไลค์กดแชร์น่ะ เออ แล้วแต่แล้วอืมเจ้าอยากซื้อก้อนอมเจ้าก็ซื้อเจ้าอยาก จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็แล้วแต่ก็คือ เออ ซื้อก้นอม อืมนั่นละ ก็ค่ากดไลค์กดแชร์เนาะก็เป็นการขอบคุณได้ไม่ บ่ได้เอาเปรียบผู้อื่นเด้อืมบ่ได้เอาเปรียบ เอฟ ซี เด้ เอฟ ซี อุตส่าห์กดไลค์กดแชร์น่ะเออก็ขอบคุณไงอืม ก็มีค่าขนมให้อ่ะอืม อาจจะเป็นค่าไอติม อาจจะเป็นค่าโรตีโรตีโรตี โรตีโรโอ้ยปากมันไปแล้วเด้อเอออืม อ่ามันติดนิสัยแม่น้องแจ็คอะเออแม่น้องแจ็คมันชอบทำสดิดสดิ้ง อืมบัดนี้พ่อน้องแจ็คมันมือใหม่อยู่อืม เมื่อวานนี้แม่น้องแจ็คเกียร์เกียร์เคลียร์ไปแล้ว เออ มื้อนี้พ่อน้องแจ็คจะเคลียร์ เอ็กซอนเอ็กซอนเออผัวโทรมาอีก อ่าฮัลโหล อ๋อ เออ ฮะ คือเว้าเสียงแข็งแท้ โอ้ย เฝ้าเล่นน้ำโทรศัพท์แหมอืม มีหยัง เออ เออเฮ็ดคลิปอยู่ เธอมีอะไร เธอเป็นอะไรวะสันเธอคือเว่าเสียงแข็งกระดกกระเดี้ยมือเนี่ยว่าสัน เออคือว่าเมียทำงานอยู่อะเออเมียทำงานอยู่ ยังไม่ได้เลิกงานอ่ะ อ่า เที่ยงคืน กว่าๆแล้ว เออ มีอะไรผัว ผัวมีอะไรเฝ้าเว้าเร็วๆเข้า เออ เมียคาคลิปอีกแล้วเด้อ เออ เออ นั่นละ คาคลิปอยู่เฝ้าเว้าเร็วๆ เออ เมียได้จะเว้าม่วนเป็นบางวันนะ เมื่อวานนี้เมียเว้าม่วนไปแล้วนะหวานหวานไปแล้วนะ เออวันนี้เมียไม่สามารถที่จะเว้าหวานกับผัวได้ เออ ผัวมีอะไรก็เฝ้าเว้ามาโลด อ่าคลิปฉันจะไปยืดยาว ยืดเยื้อ อ่า มันจะไปยืดเยื้อยืดยาว เออ มีอะไร ก็ยังว่าเมียเว้าบ่ม่วนนะมื้อเนี้ยเมื่อวานนี้เมียเว้าม่วนไปแล้ว อืม เอาม่วนเป็นบางวัน เออ มื้ออื่นเดี๋ยวเมียจะเว้าม่วนม่วน เออ มื้อนี้เมียเว้าบ่ม่วนเข้าใจบ่ ใครอยากเว้าม่วนหรือบ่ม่วนก็มาเป็นเมียเบิ่ง เออ มื้อนี้เมียจะเป็นผัว เข้าใจไหม เป็นเมียก็แล้วกัน หัดเป็นเมียน่ะน่ะ อ่ารับบทเบาเสียงแข็งอ่ะ เข้าใจไหม